อ่ะทีนี้มาดูว่าถ้ายังไม่เป็นล่ะถ้าหากเรายังไม่เป็นแล้วเราไม่อยากเป็นล่ะเราไม่อยากเสี่ยงล่ะเรากลัวน่ะเราอยากป้องกันฟังดีๆค่ะแล้วแชร์ออกไป สิ่งแรกนะคะ รู้จักกันไหมมะขามป้อม ฟังดีๆไม่ผิดกินได้ตลอดกินได้ตลอดเวลากินได้ตลอดไปค่ะมะขามป้อมเพราะหนึ่งมีวิตามินซีสูงแล้วช่วยป้องกันช่วยป้องกันนะคะปากฟังนะป้องกันพี่จุดๆไปเสิร์ชหาเอง อันนี้คือผลงานวิจัยมี paper เรียบร้อยหมดเลย ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่มีผสมไม่ต้องเยอะค่ะมะขามป้อมคุณรู้ไหมคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลพี่โอเอามะขามป้อมไปแช่ช่องฟิตฟังนะคะแล้วถึงเวลาทุกเช้าท่านเอาออกมาละลายแล้วท่านทุบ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 ให้ละเอียดใส่ในแก้วเทน้ำร้อนใส่ท่านกินแบบนี้ทุกวันคุณรู้ไหมคุณหมอท่านนี้ไม่เคยป่วยเลย ท่านออกมาพูดเองใน TikTok
วิตามินซีสูง
ใช่
ครับ
ท่านไม่เคยป่วยเลย แล้ววิตมะขามป้อมไม่จำเป็นต้องกินเยอะเพราะวิตามินซีมันสูงมากอะไรก็ตามผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่ผสมมะขามป้อมนั่นคุณต้องมีติดบ้าน
ครับ
ไปดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่คุณเสริมอาหารอยู่ตอนนี้แล้วมีมะขามป้อมคุณต้องมีติดบ้านเพราะมันกินได้ทุกวันมันจะเสริมภูมิต้านทาน เสริมภูมิคุ้มกันเสริมภูมิต้านทานอ่ะแถมให้อีกตัวหนึ่ง ตีผลารู้จักกันไหม คุณรู้จักตีผลากันไหม ตัวนี้ฤทธิ์ของเขามหาศาลมากฟังนะคะแต่อย่ากินใหญ่อย่าเอามาคือมันกินได้ตลอดแต่ ตีผลาต้องอยู่ในการควบคุม เพราะ มันมีผลต่อหัวใจสูงมากนำให้กินเพราะมันต่อต้านเชื้อจุดๆได้แต่อย่ากินสุ่มสี่สุ่มห้าหลายคนตอนนี้ไปเตรียมมาแล้วก็จะกินดะเลยฟังนะคะมันมีผลต่อการทำงานของหัวใจมันจะทำให้หัวใจทำงานหนักมาก
ลองศึกษาให้ดีก่อนนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยิ่งใครที่มีภาวะเป็นโรคหัวใจลิ้นหัวใจโรคหัวใจโตหรือหัวใจอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับภาวะของหัวใจอันตรายค่ะ
ครับ
เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างที่ครูบอกค่ะดูแลตัวเองก่อนเป็นแต่มีของติดเอาไว้เพราะเวลาเราเกิดมีไข้แล้วจิตตกวิตกกังวลจิตตกลูกเป็นลูกไอลูก เป็นไข้เรากลัวละจริงไหมเฮ้ยจะเอาลูกไปตรวจดีไหมวะอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นป้องกันลูกตั้งแต่วันนี้
ครับ
ไม่ต้องรอให้ลูก <laughs> ไม่ต้องรอให้ลูกตัวร้อนไม่ต้องรอค่ะแล้วคุณจะวิตกพอลูกเป็นเข้าใจยังเฮ้ยเป็นหรือเปล่าวะต้องเอาลูกไปสวอปโอ้โหแย่จมูกควนควันแบบน้ำมันก็เด็กเนาะเรายังกลัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะดูแลตั้งแต่วันนี้หาอาหารเสริมให้เขากินอาหารเสริมอะไรที่เด็กกินได้จนถึงวัยชราอาหารเสริมอะไรหรือ ที่ไปเสริมภูมิอะค่ะต้องดูแบบนี้ อะไรมาแรงครูจะบอกว่าตอนนี้แรงสุดก็สมุนไพรคุณไป search หาค่ะสมุนไพรอะไรที่มีมะขามป้อมสมุนไพรอะไรที่กินได้ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่สมุนไพรอะไรที่ควรมีติดบ้านนาทีนี้ไม่ใช่นาทีที่จะมาพูดเพื่ออยากได้เงินแต่นาทีนี้เป็นนาทีที่พูดเพราะเป็นห่วง สิ่งที่ครูบอกคุณค่ะสิ่งไหนที่จะต้องตุนต้องมีแค่เท่าที่คนในบ้านเพียงพอเท่านั้นตุนมากเสียสมดุลของโลกกระปุกเดียวเหลือเฟือ
คำนวณคำนวณก็รู้แล้วนะครับว่าใช่ใช่
ใช่ไหมกระปุกเดียวเหลือเฟือ
ไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นหมายถึงว่า
ต้องมีค่ะถึงไม่เป็นก็ต้องมีนะคะเพราะเป็นแล้วไม่มีใครเอามาส่งคุณฟังไว้โลกนี้โรคโควิดเป็นแล้วไม่มีคนคบนะตอนนั้นน่ะเพราะว่าเขาก็ป้องกันตัวเอง
อ่าใช่ คือเขาเรียกว่าเป็น ต้องต้องเป็นสมุน สมุนไพรประจำบ้านน่ะต้องมีนะครับนะครับเป็นยาเหมือนเหมือนยาสามัญเรานี่แหละก็ต้องมีนะครับพาลงพาราก็ต้องมี
ถูกต้องค่ะหมายถึงว่า ใช่ขนาดเป็นเป็นผัวเมียกันเนาะบิวเนาะก็ยังต้องแยกกัน
ครับ ใช่ครับ
มันคบกันไม่ได้นะคะตอนนั้นน่ะเพราะมันจะเป็นการแพร่เชื้อเพราะฉะนั้นเรามีติดบ้านเราก็ยื่นให้กันไปแล้วก็ไปดูแลตัวเองแบบนี้ค่ะดีที่สุดนะคะเชื่อครูว่านาทีแบบนี้ครูอะค่ะออกมาให้จริงๆให้ความรู้ให้ทุกสิ่งอย่างนะคะ
ใช่
อย่างที่บอกนาทีนี้ ต้มชาใส่มะนาวนี่คือสุดแล้วไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่อีกแล้วอะค่ะมันสุดของสุดเนาะทำไมครูถึงไม่ยกตัวอย่างที่ครูขายตั้งเก้าตัวเพราะคุณไปเสิร์ชหาเอาเองไปสอบถามกันเอาเองว่ามีอะไรบ้างคุณสมบัติย้ายครูมาเหลาเลยเอาเป็นว่าครูมาเหลาเท่าที่ครูเหลาได้กันละกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่นะอยากสบายใจก็มีอะไรก็ตามที่มีมะขามป้อมติดอยู่นะคะพวกยาหวานอยู่อะไรพวกนี้นะคะหรือว่า
ชะมงฝา
ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนี่ขาดไม่ได้ตอนนี้นะคะในขณะที่ร่างกายสมบูรณ์ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นขาดไม่ได้โอเคนะฟังไว้นะแต่พอเวลาเป็นไข้แล้วฤทธิ์ร้อนต้องจำกัดฟังดีๆเพราะถ้าร้อนเกินไปมันกลายเป็นปะทุเพราะฤทธิ์เย็นมันได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้นนะคะมันจะไม่ balance โอเค
ครับ